บทที่ 41 กว่าองค์ชายรองจะสลัดหลุดจากการก่อเกี่ยวของเว่ยจือเวยที่ยังคงถูกฤทธิ์ยากำหนัดเล่นงานก็กินเวลาหลายช่วงลมหายใจใบหน้าอันจีชุนยามนี้บิดเบี้ยวแต่แววตากลับมีความผิดหวังและไม่ยอมละสายตาไปไหนเลย ในขณะที่ฮองเฮาตวาดเสียงเกรี้ยวกราดเอานางออกไปเดี๋ยวนี้นั่นเป็นรับสั่งที่ดูจะใจร้ายกับคนที่กำลังเสพสม และต้องฤทธิ์ยากำหนัดเหลือเกินเว่ยจือเวยไม่เพียงไม่รับรู้นางยังดันตัวเองเข้าหาองค์ชายรองจนเสียงทุ้มหลุดครางในลำคอด้วยความเสียวซ่านออกมา ให้ฮองเฮาใบหน้ามืดครึ้มขึ้นอีก นางต้องยอมรับว่าองค์ชายรองทรงแข็งแกร่งมากหากร่วมรักกับสตรีคงมีแต่สตรีที่อยู่ใต้อานัตและอ่อนละทวยในอ้อมแขนก็แม้กระทั่งยามนี้ตัวตนของพระองค์ก็ดูเหมือนจะยังไม่อาจสงบลงได้แต่สุดท้ายแล้วพระองค์ก็ออกแรงผลักร่างบางของเว่ยจือเวยออกห่างได้แล้วเร่งหยิบอาภรณ์ของตนขึ้นมาคลุมนางอดที่ขยับยิ้มขบขันกับท่าทางร้อนรนของเขาไม่ได้มันช่างน่าดูชมเหลือเกินแต่คงไม่เท่าใบหน้าแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธของฮองเฮาและอันจีชุนในเวลานี้ นางถูกยากำหนัดจับตัวนางเอาไว้องค์ชายรองสั่งคนของตนเองแต่คนสนิทเขาที่รับใช้อยู่ในห้องยามนี้มีเพียงบุรุษจึงแสดงท่าทีเงอะงะออกมาไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดีไม่รู้ว่าควรเข้าไปจับเลยหรือว่าวิ่งออกไปตามนางกำนัลที่อยู่ด้านนอกมาดีจึงเป็นสาวใช้คนสนิทของเว่ยจือเวยที่รู้จังหวะพุ่งเข้าไปหาผู้เป็นนายโดยสีหน้าสงสารจับใจใครทำกับคุณหนูของบ่าวเช่นนี้เจ้าค่ะอดทนหน่อยเจ้าค่ะท่านหมออยู่ที่นี่แล้วคำพูดของสาวใช้แม้สามัญธรรมดาแต่กลับจะกล่าวไกลๆว่าที่เกิดเช่นนี้พอคุณหนูของนางถูกวางยาซ้ำสาวใช้นางนั้นยังเอ่ยยังแค้นเคืองให้ผู้คนได้ยินกันทั่วทั่ว ข้าจะบอกใต้เท้าเวยให้จัดการเจ้าใต้เท้าเวยรักคุณหนูมากย่อมต้องหาคนกระทำต่อท่านเช่นนี้มาลงอาญาได้แน่ใต้เท้าเวยไม่ใช่ผู้คนจืดจางในราชสำนักคนผู้นี้แม้ตำแหน่งไม่ใหญ่ไม่เล็กแต่เขาเป็นราชครูเคยสั่งสอนองค์ชายรองลูกศิษย์ของเขามีมากมายและหลายคนทำงานให้ราชสำนัก ฮองเฮารับรู้ได้ทันทีว่าการที่ปล่อยให้บานปลายย่อมไม่ดีพระนางเอ่ยรับสั่งไม่ให้ใครเอ่ยปากเรื่องนี้และตวัดสายตามองบุตรชายให้ออกไปคุยกันด้านนอกก่อนเสด็จออกไปยังรับสั่งให้หมอหลวงจัดการกับเว่ยจือเวยให้ดีโชคดีที่ยาที่เว่ยจือเวยได้รับไม่ใช่ยากำหนัดกึ่งยาพิษ ที่หากไม่ได้รับการปลดปล่อยโดยตรงจนพอ จะไปทำลายปราณจนหมดสิ้นหมอหลวงจึงกราบทูลรับปากว่าคุณหนูเว่ยยังไม่เป็นอะไรมากเพียงอาจจะมีไข้เล็กน้อยเท่านั้นอีเหลียนเร่งก้าวยาวออกจากห้องก่อนแล้วหนีออกจากตำหนักขององค์ชายรองทันทีแต่นางก็ยังให้ฟานอันติดสินบนนางกำนัลในตำหนักองค์ชายรองให้บอกกล่าวเรื่องราวทั้งหมดภายหลังการบอกกล่าวความจริงไม่ถือว่าเป็นการกระทำผิดต่อนายนางกำนัลน้อยย่อมไม่ปฏิเสธนางจึงเดินห่างออกมาได้ก่อนจะถามองครักษ์เงาใต้เท้าเว่ยวางแผนเรื่องยาพิษอย่างไรข้าน้อยเกรงว่าเขาจะนำไปให้อันจีชุนเพื่อแก้แค้นให้บุตรสาวอีเลียนขยับยิ้มบางนับเป็นวิธีที่ดีตบหน้าอันจีชุนแล้วเอาคืนด้วย แต่การที่พบเจอยาในห้องอันจีชุนดูจะโจ่งแจ้งชัดเจนเกินไปหรือไม่ ไปนำออกมาอย่าให้ใครค้นเจอได้ ยังไม่ถึงเวลาที่จะค้นเจอข้าไม่อยากให้ใครสงสัยว่าเว่ยจือเวยสร้างเรื่องขึ้นมาเองข้าค่อนข้างจะอยากเห็นนางสมรสกับองค์ชายรอง และอันจีชุนจำต้องอยู่ในสถานะชายารองมากกว่าขอรับ เสียงตอบรับแผ่วเบาแว่วมาก่อนจะหายไปกับสายลม อี้เหลียนยกมือขึ้นจะปล่อยผมที่พลิ้วไสวไปตามลม บางทีนางควรไปเล่าเรื่องสนุกนี้ให้ท่านอ๋องฟังด้วยคงจะดี ใช่ นางคิดแบบนั้น แต่ทันทีที่นางขึ้นมาถึงหุบเขาเทพอสูรไปฮู พยัคฆ์ทมิฬที่นอนหมอบอยู่ข้างวรกายแกร่งของชินอ๋องกลับเอ่ยปากถามจัดการเรื่องวุ่นวายของเจ้าเสร็จแล้วหรือ อีเหลียนเลิกคิ้วแต่นางก็ยังไม่ละเลยมารยาทกายถวายพระพรผู้ที่หลังตรงตวัดพู่กันในมือลงบนแผ่นกระดาษโดยไม่เงยมองนาง ก่อนจะเอ่ยถามเจ้าหมายถึงเรื่องใดกัน เรื่องที่เจ้าไปพบเว่ยจือเวยยังไงเล่ามันตอบทันควันทำให้มือที่เอื้อมไปจับถ้วยชาของชินอองชะงัก และผู้เป็นเจ้าของถ้วยชาก็เงยสบตานางเช่นกันดวงเนตรดุดันมองที่มือของนางอย่างตั้งคำถามจนยามนี้ นางสับสนว่าควรจะเอ่ยปากคุยกับใครก่อน สุดท้ายแล้วนางก็คว้าถ้วยชามาแล้วเอ่ยปากกับท่านอ๋องก่อน หม่อมฉันนำไปรินให้ไหมเพคะดวงเนตรดุดันก้มมองกระดาษเบื้องหน้าอีกรอบ นางจึงหันไปคุยกับเจ้าพยัคฆ์ทมิฬต่อเจ้ารู้ได้อย่างไรกัน เจียหูสั่งให้คนมารายงาน คำตอบของพยัคฆ์ทมิฬทำให้ชินอ๋องไม่อาจรักษาความเงียบได้อีกต่อไปพระหัตถ์แกร่งชะงักดวงตาคมดุปลายมองคู่สัญญา ยามขยับพระโอษฐ์ตอบ เปิ่นหวังไม่อยากให้นางสร้างปัญหาเจ้าก็เลยจะให้องครักษ์คุ้มกันนางเพิ่มตั้งสองคนคำกล่าวหนึ่ง คนหนึ่งพยัคฆ์ทำให้ดวงตาหงที่จับจ้องสองร่างสลับไปมากระจ่างขึ้นทันตา ใบหน้างดงามปรากฏรอยยิ้มที่ยากจะระงับ จนเจ้าของใบหน้านิ่ง ที่ไม่อาจเอ่ยวาจาใดออกมาได้อีกต้องหันกลับมามองเปิ่นหวังเพียงไม่อยากให้เจ้าสร้างเรื่องปวดหัวอีกอี้เหลียนไม่แยแสกระแสเสียงจริงจังของชินออง นางขยับยิ้มหวานเอ่ยบอก ขอพระทัยที่ทรงเป็นห่วงหม่อมฉันเพคะเจียวหูไม่สนใจดวงตาพาวระยับของอีกฝ่ายเอ่ยบอกเสียงเรียบนิ่งเปิ่นหวังไม่อยากถูกทำให้เดือดร้อนเพราะเจ้าเพคะหม่อมฉันทราบแล้ว นางตอบรับแต่กลับทำตาพาวระยับใส่เขาอยู่แบบนั้น จนเจียวหูรู้สึกคันยิบยิบในอกอย่างบอกไม่ถูก รู้แล้วก็หยุดยิ้มเสีย แต่หม่อมฉันมีความสุขจนควบคุมไม่อยู่เพคะ ไม่พูดเปล่า อี้เหลียนยังยิ้มกว้าง ใจของนางเหมือนกำลังตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก นี่นางดีใจที่ถูกปกป้อง หรือชื่นชอบท่าทีของชินอองในยามนี้กันนะ เช่นนั้นก็ปิดปากของเจ้าเสีย เจียฮูเอ่ยเสียงเด็ดขาด แต่ความหงุดหงิดก็ยังคงอยู่ ดวงเนตรคมจึงไม่มองใบหน้าอีกฝ่ายที่ยั่วยุอารมณ์ประหลาดเขาอีก แต่นึกแบบนั้นนางก็ยังพูดคุยกับพยัคฆ์ของเขาไม่ยอมไปไหน จนเขารับรู้ถึงเรื่องที่นางเพิ่งไปก่อกวนผู้อื่นมาครบถ้วน เรื่องที่นางต้องถูกจับขัง นางเลือกที่จะไม่เอาเรื่องตระกูลเว่ยและตระกูลอันในเวลานี้ ด้วยเกรงว่าชื่อเสียงตนเองจะพองใสเกินไป แล้วคุณหนูทั้งสองจะกระเด็นเข้าไปในคุกแทน แต่ยามนี้นางกลับไปเอาคืนวิธีเช่นนี้เจียหัวเงยมองใบหน้างดงามของผู้ที่ก่อกวนเขาทุกวันอีกคราดูเหมือนว่านางสนุกอยู่หรือไม่กันนะคุณหนูข้าไปถามความจากนางกำนันตำหนักองค์ชายรองมาแล้วเจ้าค่ะฟานอันเอ่ยทันทีที่นางลงมาจากหุบเขาเทพซุนไปหูหลังจากที่ฝึกซ้อมกับท่านเฟิ่งถูในยามบ่ายแล้วสาวใช้ประจำตัวติดตามนางมาแต่นางไม่อยากให้นั่งรออยู่ที่นี่จึงให้กลับตำหนักหยกงามไปก่อนทว่าคงอยากให้นางได้รู้ข่าวเลยไปสืบเรื่องเมื่อกลางวันมาให้นางช่างรู้ความเสียจริงได้ความว่าอย่างไรบ้างแม้ฮองเฮาจะมีรับสั่งไม่ให้ผู้ใดเอ่ยปากออกไปถึงสิ่งที่เห็นในห้องเพียงแต่ไม่นานฮ่องเต้ก็ทราบเจ้าค่ะฝ่าบาทมีรับสั่งเรียกองค์ชายรองเข้าพบทันทีและกลิ้วมาก จึงมีรับสั่งให้องค์ชายรองสมรสกับคุณหนูเว่ยทันทีเพื่อป้องกันคำครหาแต่ฮองเฮากลับเอ่ยปากเรื่องที่คุณหนูเว่ย ไม่น่าจะเป็นสตรีที่บริสุทธิ์จึงไม่เหมาะสมจะเป็นชายาเอกขององค์ชายรอง นางเคยหลับนอนกับองค์ชายรองจะบริสุทธิ์ได้อย่างไรนางเอ่ยปากยามก้าวเท้ากลับไปยังตำหนักเจ้าค่ะคุณหนูเว่ยนางร้องไห้ออกมาแล้วบอกความจริงต่อหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้จนฮองเฮาแทบล้มทั้งยืนอี้เหลียนยิ้มและองค์ชายรองว่าอย่างไรบ้าง ทรงยอมรับเจ้าค่ะองค์ชายรองแม้จะอยากปีนป่ายขึ้นที่สูงแต่นิสัยของเขาก็ยังมีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่ไม่มีทางจะทิ้งขว้างสตรีที่เป็นของตนเองไปแล้วเพราะอย่างไรเสียหาก ขึ้นเป็นฮ่องเต้เขาคงได้ทำลายความบริสุทธิ์ของสตรีอีกหลายคนที่ถวายตัวเข้ามาการรับผิดชอบเว่ยจือเวยถือเป็นเรื่องไม่หนักหนาเพียงแต่การกระทำของเขาคงทำให้ชื่อเสียงลดลงแต่หากไม่รับผิดชอบ คงลดลงยิ่งกว่าดังนั้นนับว่าเป็นหนทางที่สมควรแล้ว ซ้ำยังสามารถปล่อยข่าวออกไปได้ว่าที่เกิดเรื่องผิดพลาดเช่นนี้เพราะมีผู้วางยากำหนัดคุณหนูตระกูลเว่ยไม่ใช่ความผิดพลาดที่องค์ชายรองตั้งใจกอดดังเช่นยามที่ร่วมเสพสมกับเว่ยจือเวยหลายครั้งที่ผ่านมาแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่นางสนใจแล้วอันจีชุนเล่านางว่าอย่างไรเรื่องนี้ดูเหมือนว่าคุณหนูอันนางจะไม่พบหน้าองค์ชายรองและเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆอีกเจ้าค่ะ นางไม่แน่ใจว่าระหว่างองค์ชายรองและอันจีชุนจะมี จุดที่แตกหักหรือยังแต่ที่แน่ๆอันจีชุนยังพยายามเข้าพบชินอ๋องอยู่ลี่หูบอกนางพยายามคุยกันที่หุบเขาแต่ท่านอ๋องกลับไม่เคยปล่อยให้อันจีชุนขึ้นมาบนหุบเขาเลยอีเหลียนพึงพอใจกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมากยามนี้นางก็แค่เพียงรอเข้าร่วมงานสมรสระหว่างองค์ชายรองและคุณหนูเว่ย วันรุ่งขึ้นชามดอกโบตันที่นางทำก็เสร็จสมบูรณ์ดอกโบตันนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความรักใคร่และความสวยงามของเพศหญิงและความรู้สึกที่เป็นไปด้วยความรักของหนุ่มสาว ยังใช้เป็นสัญลักษณ์ตกแต่งเพื่อดึงดูดความรักและความมั่งคั่งร่ำรวยไม่มีจนไหนที่ไม่มีภาพวาดดอกโบตันประดับ นางค่อนข้างจะพอใจกับผลงานชิ้นนี้มากจะเรียกว่าตื่นตะลึงกับผลงานตนเองเลยก็ว่าได้ท่านพี่จือโยกล่าวว่าเขาตื่นตะลึงจนรู้สึกราวกับดินกลายเป็นทองต่อหน้าต่อตาอี้เหลียนจ้องมองความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็รู้สึกว่าคำกล่าวของผู้พี่ ไม่เกินจริงไปเลย บริสุทธิ์ผ่องใสงดงามตรึงตรานั่นเป็นคำกล่าวสั้นๆที่นางเขียนเอาไว้นอกชามทั้งสองใบ ใช่แล้วนางเขียนมันด้านบนในขณะที่ลวดลายดอกบัวตันนั้นอยู่ด้านใน เจ้าทำอันใดกับมันบอกข้าสิเหตุใดมันจึงเปลี่ยนสีได้เช่นนี้ ยามที่เทน้ำร้อนลงไป นางจ้องมองลงไปในชามที่ถูกเคลือบจนเสร็จแล้วอีกครั้ง ดอกบัวตันงดงามภายในชามกระจ่างชัดราวกับมีดอกไม้ลอยในน้ำจริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้ท่านพี่จือโยและนางตื่นตะลึงไม่ใช่ความงดงามของมันเพียงอย่างเดียว แต่เป็นสีของกลีบดอกบัวตันนางเลือกใช้สีขาวเหลือบฟ้า ยามที่เทน้ำร้อนลงไป มันกลับเข้มขึ้นจนเป็นสีฟ้าเหลือบน้ำเงิน ในขณะที่ชามที่ใส่น้ำธรรมดากลับไม่เป็นอันใดเลย ข้าใช้ดอกกระจ่างฟ้าและใส่ปราณลงไป ยามที่วาดมัน ข้าไม่แน่ใจว่าเพราะดอกไม้หรือปราณข้า ดอกกระจ่างฟ้าเป็นดอกไม้ที่มีสีน้ำเงินและมันเป็นของมีราคา ที่นางขอให้ท่านพี่จือโยหามาให้ พอสีน้ำเงินที่นางมีอยู่มีเศษสีเป็นก้อนกลมเล็ก ที่ทำให้ไม่เรียบปะปน เจ้าต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอันใดกันแน่ เพราะมันอาจทำให้วันหน้าเราได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ นั่นเป็นคำกล่าวของท่านพี่จือโย ก่อนที่เขาจะเร่งจากไปเพื่อนำชามคู่ทั้งสองใบไปที่หอประมูลตามที่นางเคยกล่าวว่าท่านอ๋องให้ทำเช่นนั้น แม้ว่าเขาจะบ่นว่าอยากจะเก็บไว้ด้วยตนเองก็ตาม ทุกอย่างยังคงเป็นตามแผนของนางแม้ว่าวังหลวงจะวุ่นวายเพราะการเตรียมงานขององค์ชายรองและเว่ยจือเวยก็ตาม แต่ยามที่นางเป็นสตรีที่ไม่น่าคบหาและชื่อเสียงเสียหายทำให้ไม่มีผู้ใดมาวุ่นวายกับนาง ยกเว้นก็แต่องค์ชายสามที่มาถามไถ่เป็นบางครา ตัวเขาเองนางก็ได้ข่าวว่าพระสนมซูเฟยต้องการให้แต่งงานกับคนหนูตระกูลแม่ทัพตระกูลหนึ่งเพื่อขานอำนาจกับอันจีชุนที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะได้มาอยู่ในฐานะคู่หมั้นองค์ชายรองแทนนางยามนี้ แคว้นเฟิงฟูยังมีเรื่องราวเร่งด่วนที่ยังต้องจัดการด้วยความวุ่นวายที่กำลังพัวพันองค์ชายรอง องค์ชายสามจึงฉกฉวยโอกาสอาสาไปราชกิจต่างเมืองให้ฮ่องเต้หายากที่เขาจะอาสาไปดูแลงานเมืองแทนที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกองทัพ แต่ด้วยชื่อเสียงขององค์ชายรองในเวลานี้ไม่ดีนักจึงเป็นเรื่องเหมาะสมที่ฮ่องเต้จะส่งองค์ชายสามไปดูเรื่องพืชผลของชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายเพราะน้ำบนภูเขาไหลลงมาแคว้นเฟิงฟูนั้นไม่ขาดแคลนน้ำเพราะมีภูมิประเทศเป็นภูเขาที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในบรรดาแคว้นทุกแคว้นไม่แปลกหากจะมีน้ำหลากนอกฤดูกาลเพียงแต่เกิดขึ้นไม่บ่อย บางทีนี่อาจจะเกิดขึ้นเพราะด่านกั้นน้ำบางด่านบนเขาที่สร้างขึ้นเพื่อชะลอน้ำ พังทลายลงมาก็เป็นได้ฮ่องเต้ทรงต้องการให้จัดการเรื่องนี้โดยเร็วเพราะใกล้จะถึงฤดูฝนเต็มทีแล้วองค์ชายสามจึงต้องเร่งออกเดินทางพร้อมกับผู้ที่มีความชำนาญด้านนี้ทันที นางคิดว่าหากเรื่องนี้ลุล่วงไปด้วยดีองค์ชายสามในสายพระเนตรของฮ่องเต้คงจะเปลี่ยนไปไม่น้อย ส่วนท่านพี่จือโยนะรือเขาไม่สนใจเรื่องเช่นนี้นัก ซ้ำยังเอ่ยกับฮ่องเต้เอาไว้แล้วว่าจะส่งเงินจากการค้าเข้าท้องพระคลังแทนการช่วยราชกิจ ส่วนขององค์ชายซีแม้จะไม่มีข่าวคราวของเขาออกมามากนัก แต่องค์ชายผู้นี้ก็นับว่ายังเด็กอายุเท่านั้น เขายังไม่สนใจการเที่ยวเล่นมากกว่าการกระทำตามคำสั่งใคร นอกเสียจากมารดาของเขาจะบีบบังคับส่วนองค์ชายห้านั่น องค์ชายสามทูลขอฮ่องเต้ให้ติดตามเขาไปเพื่อศึกษาราชกิจด้วย ซึ่งฮ่องเต้ไม่ขัดแม้เพียงนิดและยังส่งเสริมด้วยเสียด้วยซ้ำแต่น่าเสียดายที่องค์ชายสามจะไม่ได้ไปอยู่ดูใบหน้ากระอักกระอ่วนขององค์ชายรอง ยามที่รู้ว่านางนำหยกเกินเมฆามาคืนราชวงศ์ได้ภายในเพียง10 วันนับตั้งแต่ที่ออกจากคุกหลวง แผนของนางถูกเตรียมการอย่างดีในวันที่ท่านอ๋องนำหยกมาให้นาง แน่นอนว่าเครื่องปั้นที่นางทำขึ้นนั้นถูกประมูลออกไปในราคาที่สูงลิบลิ่ว จนราวกับเป็นของเก่าแก่โบราณนับพันปีทำให้ชื่อเสียงของนางยิ่งกระจายไปทั่ว แคว้นต่างๆพยายามตามหาตัวอี้ฮวาเป็นการใหญ่เหล่าพ่อค้าย่อมอยากทำการค้าด้วยส่วนเหล่าขุนนางล้วนอยากได้เครื่องปั้นนั้นจากนาง เชื้อพระวงศ์ก็ไม่ต่างกันแต่นางไม่หวาดหวั่นเรื่องนั้นนัก พอหากฮ่องเต้ทรงรู้ว่านางคืออี้ฮวาย่อมไม่ยอมให้ คนต่างแคว้นนำไปขายขี้หน้าแน่นอนท่านพ่อของนางเข้าว่าราชการเช้าดังเช่นทุกวันยามนี้ฮองเฮาก็ทรงยังไม่หายขุ่นเคืองดีท่านพ่อของนาง จึงไม่อาจมีสิทธิ์มีเสียงเท่าใดนักแต่วันนี้ท่านพ่อก้าวออกมายืนเบื้องหน้าพระพักตร์ทูลฮ่องเต้ และเหล่าขุนนางขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะฝ่าบาทกระหม่อมมีเรื่องจะกราบทูลใต้เท้าเจ้ามีเรื่องใดว่ามาฮ่องเต้เอ่ยรับสั่งด้วยรู้ดีว่าหากมีสิ่งสำคัญเจ้าอีโมคงไม่ก้าวออกมา จากเรื่องราวที่ผ่านมาบุตรสาวกระหม่อมทำเรื่องผิดพลาดและได้รับความเมตตาจากพระองค์แต่นางก็ยังมีสิ่งที่ต้องชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้น พระองค์รับสั่งให้ตระกูลเจ้านำหยกเกินเมฆามาคืนให้กับราชวงศ์ยามนี้บุตรสาวกระหม่อมสามารถหามาได้แล้วจึงอยากทูลขอประทานอนุญาตนำเข้ามาถวายพระยาค่ะคำกล่าวของเจ้าอีโมทำให้เกิดความตื่นตกใจขึ้นมา หลายคนไม่เชื่อในขณะที่ผู้ประทับบนบัลลังก์มังกรขมวดคิ้วมุ่นหามาคืนได้แล้วหรือ เจ้าจะบอกเจิ้นว่านางนำมารออยู่แล้วหรือพะยะค่ะเช่นนั้นก็ให้นางนำเข้ามา สางเซิ่งฟานลงกล่าว ก่อนขันทีน้อยคนเสน่ห์จะร้องบอกให้คุณหนูเจ้าเข้าเฝ้าฮ่องเต้อี้เหลียนก้าวเข้าไปในท้องพระโรงด้วยความมั่นใจแต่ในใจของนางกลับเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นอย่างอดไม่อยู่พอสายตาหลายคู่จับจ้องซ้ำท้องพระโรงแห่งนี้มีกลิ่นอายความแข็งแกร่งเคร่งเครียดจริง และทรงอำนาจกดขี่จิตใจคนให้หวาดหวั่นได้แต่นางก็ยังก้าวมั่นคงย่อกายถวายพระพรเบื้องหน้าพระพักตร์โดยไม่เหลียวมององค์ชายรองแม้เพียงนิดเจ้าอีเหลียนถวายพระพรฝ่าบาทลุกขึ้นบิดา ของเจ้ากล่าวว่า เจ้าสามารถหาหยกคืนเมฆามาได้แล้วจงเปิดให้เจ้าดู เพคะนางรับคำแล้วหันไปเปิดกล่องหยกดังกล่าวซึ่งอยู่ในมือของบ้านฉิงที่เดินตามนางเข้ามาหยกเกินเมฆาที่ปรากฏต่อหน้าทุกคนทำให้เราผู้คนล้วนไม่อยากเชื่อสายตาแค่10 วันคุณหนูเจ้าผู้นี้ใช้เวลาแค่10 วันนำ หยกเกินเมฆามาได้ซ้ำยังสลักลายหมดจดเรียบร้อยหม่อมฉันส่งคนไปทูลท่านอ๋องแล้วเพคะอีกไม่นานพระองค์คงตรวจสอบว่า หยกที่หม่อมฉันนำมาเป็นของจริงหรือไม่นางเอ่ยปากโดยไม่สนใจว่าฮ่องเต้จะกริ้วหรือไม่ที่นางไม่สนใจความเห็นแล้ว ทูลเชิญท่านอ๋องอย่างถือวิสาสะแต่ฮ่องเต้ไม่อาจรับสั่งให้สิ่งใดได้เมื่อผู้ที่มีอำนาจจะดูแลหยกเกินเมฆาเบ็ดเสร็จ9 เดือนเข้ามาพร้อมสุรเสียงที่ทรงอำนาจเปิ่นวางมาแล้ว บทที่ 42 ถวายพระพรท่านอ๋องเพคะ นางหันไปย่อกายให้เจ้าของกลิ่นอายดุดันที่ทำให้เหล่าขุนนางหุบปากทันควัน ตั้งแต่เอ่ยรับสั่งด้วยสุรเสียงอันทรงอำนาจแต่เรียบเฉย ดวงเนตรดุดันจ้องมองหยกในกล่อง ก่อนพระหัตถ์แกร่งจะยกขึ้นจับแผ่นหยกแผ่วเบา นางทึ่งในความอาถรรพ์ของชินอ๋องเหลือเกิน พระองค์ไม่ถวายพระพรฮ่องเต้ด้วยซ้ำนี่พระองค์ไม่ใส่ใจหรือไม่สนใจกัน แต่การที่ฮ่องเต้ทรงนิ่งเฉยย่อมชัดเจน ว่าพระองค์ไม่คิดจะเอ่ยปากเรื่องที่ท่านอ๋องละเลย เป็นของจริงคำกล่าวของชินอ๋องทำให้ผู้คนสงสัยทันที แม้กระทั่งฮ่องเต้ก็ยังเอ่ยรับสั่งทำเจ้าไปหาหยกเกินเมฆามาจากที่ไหนกันทูลฝ่าบาทหม่อมฉันเพียงได้มันมาเป็นของแลกเปลี่ยนกับของบางชิ้นเพคะ แน่นอนว่าการแลกเปลี่ยนนี้ถูกท่านอ๋องปกปิดให้ด้วยการแพร่ข่าวลือในต่างแคว้น ว่าอีหาต้องการหยกเกินเมฆาทำเช่นนี้ ต่อให้มีคนไปสืบก็ย่อมไม่กระจ่างชัดว่าจุดชามคู่ที่นำไปประมูลนั้น ถูกแลกเปลี่ยนด้วยเงินหรือหยกเกินเมฆาเพราะอย่างไรเสีย ของชิ้นนั้นก็อยู่ในมือของเชื้อพระวงศ์ต่างแคว้นจริงๆ อย่างที่นางต้องการ ของอันใดกันจึงมีค่าเทียบเท่าหยกเกินเมฆาที่หาได้เฉพาะในราชวงศ์เป็นองค์ชายรองที่เอ่ยถามนางปลายตามองเขาเพียงเล็กน้อยและขยับยิ้มบาง ก็แค่เครื่องปั้นธรรมดาที่หม่อมฉันทำขึ้นเองเพคะ นางบอกว่าเครื่องปั้นธรรมดาหรือเป็นไปไม่ได้ หรือว่าเครื่องปั้นที่นางกล่าวจะเป็นเครื่องปั้นของอีหาผู้นั้น นางเพียงแค่ยืนเฉยๆข้อสันนิษฐานทั้งหลายก็พรั่งพรูออกมาจากปากของเหล่าขุนนาง แน่นอนว่าของมีราคาสูงเช่นนั้นไม่มีคนใดในแคว้นที่ไม่เคยได้ยิน เมื่อครู่เจ้าบอกว่าทำขึ้นเองหรือขุนนางผู้หนึ่งเอ่ยถามอย่างน่าตื่นตะลึง นางจึงขยับยิ้มน้อยๆเอ่ยตอบไขข้อข้องใจให้ เป็นเช่นนั้นใต้เท้าข้าก็ ทำแค่เล่นๆ ไม่คาดคิดว่ามันจะมีราคาสูงในต่างแคว้น เสียงอื้ออึงดังขึ้นอีกครั้ง แต่ผู้ที่ถูกเชิญมากลับไม่ใคร่จะชอบใจความวุ่นวายในท้องพระโรง และดวงตาของเหล่าขุนนางที่มองสตรีหนึ่งเดียวในนี้นัก พระองค์จึงรับสั่งเสียงดุดัน เจ้าอีเหลียนเจ้าต้องเป็นผู้นำหยกไปที่แท่นบูชาเทพอสูรไปโฮ ตามเปิ่นวางมาเดี๋ยวนี้ การตามท่านออกไป กับการอยู่ให้พวกขุนนางและฮ่องเต้เอ่ยซักไซ นางย่อมยินดีตามเสด็จชินออง นางจึงเอ่ยปากรับคำแล้วทูลลาฮ่องเต้ ส่วนท่านพ่อนั้นย่อมเคยชินกับสถานการณ์เช่นนี้ซ้ำยังไม่รู้สิ่งใดนัก ต่อให้ถูกซักถามอย่างไรก็ตอบได้เพียงไม่ มาก การที่นางตามเสด็จชินอองที่โดดเด่นแม้กระทั่งยามที่พระพักตร์บึ้งตึง ย่อมดึงดูดสายตาผู้คนไม่มากก็น้อย แต่นางในยามนี้ไม่แยแสสิ่งที่ผู้คนคาดเดาด้วยความอยากรู้ แต่ย่อมไม่รวมถึงเจ้าของร่างบางที่รังรออยู่ที่ทางขึ้นหุบเขาไปหูอันจีชุน ข่าวท่านอ๋องเสด็จไปที่ท้องพระโรงรวดเร็วถึงขนาดที่อันจีชุนวิ่งมารอที่นี่ได้ ดวงตาหวานของอีกฝ่ายยามนี้ดูดีใจเสียจนน้ำตาแทบจะคลอออกมา นี่คนที่เพิ่งถูกแย่งผู้ชายที่รักหรือเหนือความคาดหมายมาก อี้เหลียนลอบเบนาด้านหลังชินออง หลังจากที่ประสานสายตากับอันจีชุนแล้วแน่นอนว่าสายตาที่มองกันแม้จะเป็นมิตรแต่มันกลับเต็มไปด้วยความไม่พอใจอยู่ในทีพระบาทมั่นคงหยุดลงยามที่หญิงงามเข้าขวางแล้วย่อกายถวายพระพรอย่างงดงาม ถวายพระพรชินอ๋องเพคะไม่ได้พบกันเสียนานนะเจ้าอี้เหลียนข้าเสียใจด้วยเรื่ององค์ชายรองหากไม่เกิดเรื่องเช่นนั้นเจ้าคงเช่นนั้นข้าก็คงต้องเสียใจกับเจ้าเช่นกันระหว่างเราไม่รู้ว่าใครน่าสงสารกว่ากันคนหนึ่งยังไม่เป็นคู่มั่นแต่กลับโดนยกเลิกส่วนอีกคนไม่แม้แต่จะได้เป็นคู่มั่นจริงๆใบหน้าเศร้าสลดของอันจีชุนแข็งค้างไปชั่วครู่ก่อนที่นางจะเม้มปากสะกดกั้นอารมณ์เกรี้ยวกราดที่ปะทุขึ้นเพราะวาจาหน้าบัดซบของอีกฝ่ายอันจีชุนมองพระพักตร์จนหลงไหลที่นางมักจะเห็นองค์ชายรองเป็นเขาอยู่บ่อยครั้งนับตั้งแต่ได้พบพระพักตร์ครานั้นแล้วเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาหม่อมฉันอยากพบพระองค์นานแล้วเพคะพ่อกล่าวถึงความเก่งกาจของพระองค์ให้หม่อมฉันฟังหลายคราท่าทีเอียงอายเล็กน้อยไม่มากไป จนเสียกริยาทำให้อีเหลียนขนลุกชันนี่คือ อายจริงหรือเสแสร้งไม่สินาจะเป็นทั้งสองอย่างหรือรับสั่งของจินอ๋องนี่ที่นางได้ยินกลับทำให้ความอายของอันจีชุนกลายเป็นของจริงขึ้นมาได้ดูเหมือนสติปัญญาของเจ้าจะอ่อนด้อยเกินไปจนฟังคำเปิ่นวังจากคราที่แล้วไม่รู้ความ นางเม้มปากแน่นอย่างต้องการกั้นคำที่เห็นใบหน้าของอันจีชุนไม่จบเพียงเท่านั้นจินอ๋องผู้น่ารักของนางยังรับสั่งด้วยน้ำเสียงไม่แยแสว่า หากไม่มีธุระก็ไปให้พ้นๆจากที่นี่เสียเปิ่นวังไม่ชอบให้ผู้ใดมายืนขวางให้รกหูรกตา กล่าวจบพระองค์ก็เดินตรงไปที่ทางขึ้นทันทีซ้ำยังไม่คิดจะหลบเลี่ยงอันจีชุนที่มายืนขวางเอาไว้ จนเป็นอันจีชุนเองที่ต้องหลบด้วยความหวาดหวั่นเมื่อวรกายแกร่งแผ่ปราณทรงอำนาจออกมา ยีเหลียนกระซิบเย้ยยันอดไม่ได้จริงๆยามที่ก้าวเท้าผ่านร่างบางเจ้าน่าจะรีบกลับไปคืนดีกับองค์ชายรองเพราะอย่างไรเสียพระองค์คงไม่มองว่าเจ้ารกหูรกตาอันจีชุนตวัดสายตามองนางด้วยความแค้นเคืองทั้งที่เมื่อครู่นางยังแสดงความอ่อนหวานออกมานี่นับเป็นการสลับหน้ากากที่เก่งกาจมากแต่ดูเหมือนมันจะใช้ไม่ได้ผลกับจินอ๋องอีเหลียนเดินตามวรกายแกร่งไปโดยไม่สนใจผู้ที่ถูกเมินเบื้องหลังไม่ต้องหันกลับไปมองนางก็รับรู้ทันทีว่าสายตาที่มองมาแค้นเคืองเพียงใดแต่หากนับว่าแค้นแน่นอนว่าของนางย่อมมากกว่าหลายเท่าคราวนี้นางไม่มีทางปล่อยให้อันจีชุนสะบั้นด้ายแดงระหว่างนางและชินอ๋องอีกแล้ว ความเงียบของผู้ที่เดินตามมาทำให้เจียโฮต้องปลายสายตามองเจ้าอีเหลียนเป็นทั้งตัวปัญหาและตัววุ่นวายแต่ยามนี้นางกลับเงียบในสถานการณ์เช่นนี้ซ้ำยังทำใบหน้าจริงจังดุดันอย่างที่เขาไม่เคยเห็นเจียโฮไม่เอ่ยสิ่งใดออกมาแต่ปล่อยให้อีกฝ่ายครุ่นคิดอยู่กับตนเองจนขึ้นมาถึงตำหนักเสียงของนางเอ่ยสั่งนางกำนัลที่ตามมาแล้วรับกองยกตามเขามาจึงหันกลับไปมองสบตาดวงโตกว่าเจ้าอยากจะหลบหนีความวุ่นวายเบื้องล่างขึ้นมาอยู่ที่นี่สักพักหรือไม่เหลียนงุนงงกับรับสั่งแต่เมื่อเขาขบคิดแล้วชัดเจนว่าพระองค์ชักชวนนางด้วยพระองค์เองไม่ว่าเหตุผลจะเป็นเช่นไรนางก็ตื่นเต้นดีใจจนยังอดไม่อยู่อยู่ดีพระองค์อยากให้หม่อมฉันมาพักอยู่ด้วยหรือเพคะแค่ไม่กี่วันเขาคงมีผู้คนอยากพบเจ้าหลายคนเพื่อหาผลประโยชน์แต่เจ้าอย่าได้ลืมไปเป็นเปินวังที่เจ้าจำต้องตอบแทนไม่ใช่ผู้อื่นเจียโฮเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมจริงจังเขาไม่ต้องการให้นางเลิงเพราะเวลาที่คนตรงหน้าเริ่มเลิงก็มักจะทำในสิ่งที่เขารู้สึกประหลาดทุกครามือหนากำเข้าหากันยามที่รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้างดงามยังไม่ทันใดนางก็เลิงแล้วหม่อมฉันย่อมยินดีพักที่นี่เพคะแต่เกรงว่าจะไม่มีข้ออ้างที่ดีพอจะบอกกล่าวแก่ฮ่องเต้ หยกนั่นเดิมทีแล้วต้องทำพิธีนั่นเป็นข้ออ้างที่ดี พอจะให้เจ้าเป็นผู้ถือศีลขอขมาเทพอสูรไปฮูหม่อมฉันอยากอยู่กับพระองค์เพคะ อี้เหลียนตอบรับทันทีนางไม่ปล่อยให้ฉินอ๋องดุนางที่เอ่ยวาจากำกวมด้วยการก้าวเข้าไปชิดวรกายแกร่งก่อนจะเขย่งปลายเท้าจูบลงบนคางซักอย่างรวดเร็ว ขอพระทัยเพคะที่ทรงห่วงใยหม่อมฉันเจียวหูไม่ได้ตอบรับหรือตอบโต้สิ่งใดร่างกายของเขาเหมือนแข็งค้างไปชั่วครู่ แต่มันไม่ใช่ความตื่นตระหนกกับการกระทำอุกอาจของอีกฝ่ายมันเป็นความรู้สึกที่แล่นเข้ามาในหัวใจเขา จนราวกับมันขยับเคลื่อนไหวหนึ่งครั้ง แล้วกระจายออกไปรอบกายจนเลือนหายไปในที่สุด มือนายกขึ้นทาบตำแหน่งหัวใจของตนเอง ตั้งแต่ห้าหนาวดวงใจเขาไม่เคยเคลื่อนไหวดังเช่นคนทั่วไป มันหยุดนิ่งราวกับถูกสาปจนยามที่ยังเด็ก ผู้คนหวาดหวั่นเพราะเขาไม่มีมนุษย์คนไหนเป็นเช่นนั้น แต่พอปรากฏตาประทับของเทพอสูรไปหูบนตัวเขา เขาจึงถูกส่งขึ้นมาอยู่บนหุบเขานี่กับชินอ๋องคนก่อน โดยแทบจะมิได้ลงไปที่วังอีกเลย ดวงเนตรคมสีทองสว่างมองผู้ที่ทำให้เกิดความผิดปกติกับตัวเขาอีกครั้ง นางทำให้เขาวุ่นวายเหลือเกิน แต่ยามนี้เหตุใด เขากลับ ขบคิดไม่ออกว่าสมควรจะไล่นางไปอย่างที่ทำกับสตรีด้านล่างนั่น หรือปล่อยให้นางสร้างความวุ่นวายเช่นนี้ต่อไปดี เจียโฮงุนงงกับตนเองเพราะความผิดปกติที่เกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็เลือกที่จะปล่อยปละตัววุ่นวายที่เขาว่ากล่าวเอาไว้แบบนั้น แล้วเรียกหาหมอหลวงประจำของที่นี่มาตรวจตัวเองเงียบๆ แต่ที่ไม่พบความผิดปกติใดหัวใจของเขา ก็ยังไม่ขยับเต้นดังเช่นผู้อื่น เช่นเดิม สุดท้ายแล้วเขาจึงต้องปล่อยไป แล้วจัดการเรื่องอื่นต่อ และเขาก็ยังหลงลืมไปว่า นอกจากเผลอให้ตัววุ่นวายเดินไปมาบนพื้นที่ส่วนตัวแล้ว เขายังเพิ่งถูกกินเต้าหู้ไปโดยไม่ว่ากล่าวอี้เหลียนสักคำ การคาดเดาของท่านอ๋องนับว่าถูกต้อง อี้เหลียนได้รับเทียบเชิญจาก ใครหลายคนตามที่ม่านชิงรายงาน หลังจากที่ลงภูเขาไฟเพื่อรายงานท่านอาและให้ฟานอันขึ้นมาดูแลนางแทน หลังจากที่เก็บของจำเป็นแล้ว โดยจะมีคนของชินอ๋องลงไปรับ เมื่อฟานอันมาถึงแน่นอนว่าท่านอ๋องของนางย่อมรับรู้ถึงสารที่ชินอ๋องถวายฮ่องเต้ พระองค์เขียนสรุปสั้นๆ โดยไม่ถามความเห็น และไม่สนใจว่าฮ่องเต้แห่งแคว้นจะทุรนทุรายเพียงใด เพราะความอยากรู้ว่าจะกักตัวเจ้าอี้เหลียนเอาไว้ให้ขอขมาเทพอสูรไปฮูด้วยการกินเจบนหุบเขาตามระยะเวลาที่เหมาะสมนานเท่าใด ฮ่องเต้สร้างเซิงวานรงรู้สึกเหมือนเลือดลมผันผวนอย่างหนัก พระองค์ไม่รู้ว่าสมควรจะกริ้วดีหรือไม่ ในเมื่อเขาอยากจะถามไถ่ถึงผู้ที่เป็นอี้ฮวา แม้จะอยู่ในวังแต่มิใช่หูตาฮ่องเต้จะมืดบอด คนแคว้นอื่นวิ่งวุ่นตามหาคนคนนี้ เพราะของที่ถูกนำออกไปประมูลเหนือล้ำค่ากว่าเครื่องหยกสลักบางชิ้นเสียอีก ซ้ำเขายังได้ยินมาว่าชามคู่ใบไม้ที่ถูกนำออกประมูลยังเปลี่ยนสีได้ แต่คนทำกลับอยู่ในแคว้นเขาโดยที่เขาไม่รู้เรื่อง ฟานหลงฮ่องเต้มีรับสั่งเรียกใต้เท้าเจ้ามาถามไถ่อย่างละเอียด แต่อีกฝ่ายกลับส่ายหัวปิดปากราวกับโกรธเคืองเรื่องที่ผ่านมายังไม่หาย จึงต้องส่งคนไปตามสนมรักอีกฝ่ายก็ยังส่ายหัวไม่รู้และมองเขาด้วยสายตาตัดพ้อและแง่งอนชัดเจน ในชีวิตการเป็นฮ่องเต้นับว่าคราวนี้เขาผิดพลาดที่สุดก็ว่าได้ เจ้าอีเหลียนยามนี้นับเป็นอันใดนางสามารถทำให้ต่างแคว้นริษยาแคว้นเฟิงฟู่ได้ จนแทบกระอักเลือด ความผิดพลาดของฮ่องเต้นับว่าทำให้ร้อนพระทัยแล้วฮองเฮาแห่งแคว้นกลับร้อนรุ่มยิ่งกว่าร่างระหงนั่งไม่ติดใบหน้าบิดเบี้ยวจนน่าเกลียด และแดงก่ำไม่ชวนมอง ไม่มีใครบอกได้ว่าทรงโมโหกับความโง่เง่าของตัวเองหรือโมโหอี้เหลียนที่ปกปิดเรื่องนี้เอาไว้แต่ที่แน่ๆพระองค์และองค์ชายรองต้องปรึกษากันอย่างเคร่งเครียด เพื่อทำให้สัมพันธ์ระหว่างองค์ชายรองและอี้เหลียนกลับมาดีเหมือนเดิม แม้ว่าองค์ชายรองกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับเว่ยจือเวยในอีกไม่กี่วันก็ตามซ้ำความวุ่นวายนี้ยังทำให้องค์ชายรองหลงลืมไป แม้กระทั่งอันจีชุนที่ยังโกรธเคืองเขาเรื่องเว่ยจือเวย แต่จากเรื่องที่เกิดขึ้นจะมีใครที่แสดงความเกรี้ยวกราดออกมา มากเกิน อันจีชุนย่อมไม่มีใบหน้างดงามบิดเบี้ยวจนเกินคำว่าน่าเกลียด นางในยามนี้ราวกับปีศาจร้ายข้าวของในเรือนของนางที่แม่ทัพอันสรรหามาให้ล้วนถูกขว้างปาทิ้งระบายโทสะพร้อมกับเสียงกรีดร้องชวนให้ผู้คนในจวนเห็นท่าแท้ว่าแท้จริงแล้วอันจีชุนนั้นเป็นปีศาจไม่ใช่เซียนสาวผู้งดงามเหนือผู้คนข้าจะฆ่าเจ้าข้าเกลียดเจ้า อีเหลียนรู้ดีว่ายามนี้ด้านล่างคงกำลังวุ่นวายแต่นางไม่สนใจผู้ใด นอกจากคนในครอบครัวนางทูลขอท่านอ๋องให้ประทานอนุญาตให้ท่านพี่จือโยขึ้นมาพบ ใบหน้างดงามราวสตรีของเขาประดับไปด้วยรอยยิ้มกว้างยามเอ่ยทักทายน้องสาวเจ้าต้องการพบข้าหรือเจ้าคิดจะให้ข้านำของใหม่มาให้เจ้าวาดแล้ว คนผู้นี้เห็นนางเป็นต้นเงินต้นทองโดยอย่างไรอี้เหลียนเอ่ยบอกชัดเจนข้าก็ต้องการแต่ต้องการทำถวายฮ่องเต้ ข้าเกรงว่าพระองค์จะกระอักโลหิตเพราะความไม่พอพระทัยปากกราจื้อโยเอ่ยดุดุ แล้วใช้พัดในมือเคาะหัวอีกฝ่ายเป็นการลงโทษ แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่อาจโต้แย้งได้เพราะเสด็จพ่อของเขาถึงขนาดเรียกเขาไปซักถามเรื่องของนางอย่างละเอียดยิบ เขาจึงต้องใช้นามแฝงเช่นกันทูลไปว่าคนผู้นั้นคือหุ้นส่วนของนาง ดีที่สายข่าวของเขามีมานานจนแข็งแกร่ง ยากที่จะสืบหามิเช่นนั้นคงแย่ แถมรากฐานเครือข่ายของเขายังอยู่ที่ต่างแคว้นจึงพอเอาตัวรอดจากเสด็จพ่อไปได้บ้าง แต่ดูจากที่เสด็จลุงของเขาวางแผนเป็นฉากถึงเพียงนี้ ย่อมชัดเจนว่าเสด็จลุงไม่ใช่เพียงรู้เรื่องที่อี้เหลียนเป็นอิฮิวา แต่ยังรู้เรื่องของเขาเช่นกัน แต่ตอนนี้ข้าเป็นห่วงที่จวนมากกว่า ข้าอยากฝากท่านพี่บอกท่านพ่อให้จัดการตามความเหมาะสม หากคิดสมควรจะปิดจวนก็ทำเสียสัมพันธ์เสแสร้งข้าไม่ต้องการ ไม่มีความจำเป็นต้องรับของขวัญหรือน้ำใจจากใครในยามนี้ ยามที่ข้าถูกขังเห็นชัดแล้วว่าเราสมควรจะไว้ใจใคร ข้าจะบอกให้จือโยรับปาก เขายกมือลูบหัวคนที่ทำหน้าเคร่งเครียดก่อนจะขยับยิ้มงดงามถามเสียงกระซิบ แล้วเจ้าไปทำอย่างไรเสด็จลุงจึงยอมช่วยเจ้า แล้วยังยอมให้เจ้าอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดมาข้าไม่เคยเห็นว่าใครได้ค้างที่ตำหนักบนเขาที่นี่มาก่อน ท่านอ๋องกลัวว่าข้าจะไปสร้างความวุ่นวายหากพบคนที่พยายามเข้าหามากเกินไป จึงทำให้อยู่ที่นี่เพื่อรอให้เรื่องซาลงเล็กน้อย ข้าเห็นด้วยเพราะหากกลับไปคงไม่พ้นต้องไปงานสมรสองค์ชายรองกับเว่ยจือเวยริษยาหรือ นางมองคอนคนที่กลั่นแกล้งถามนาง อยากจะซัดที่ล้มขมำทั้งคู่มากกว่า จือโยคำเสียงดังอย่างไม่คิดปกปิดอารมณ์นางช่างพูดตรงยิ่งนัก นางกับท่านพี่จือโยพูดคุยกันอีกเล็กน้อยก่อนที่เขาจะกลับไป ส่วนนางย่อมต้องไปพบจินอองปฏิบัติอย่างดียามที่พระองค์ทรงงานไม่ชอบให้มีข้ารับใช้อยู่ใกล้ทางชาและผู้กันจึงจัดการด้วยพระองค์เอง นางจึงคอยดูแลแทนส่วนยามบ่ายนางย่อมต้องไปฝึกกับท่านเฟิ่งถูเช่นเดิม ท่ามกลางเสียงคัดค้านของฟานอันแต่นางก็ไม่แยแสมัน แถมยังชักชวนให้ฝึกด้วยกันเสียเลย วันนี้เจ้ามิต้องไปฝึกปราณกับเฟิ่งถู มือบางที่กำลังตวัดพู่กันวาดภาพอย่างสุขสงบชะงักงัน นางขบคิดถึงเรื่องที่นางแอบละเลยระยะเวลาตามกำหนดที่ตกลงกับชินอองเอาไว้ แล้วได้มองสบดวงตาคมนิ่ง ใช่แล้วนี่มันเลย1 เดือนนับตั้งแต่นางเริ่มฝึกแล้ว นางคิดว่าท่านอ๋องก็คงจะทราบเรื่องนี้ดีจึงเอ่ยปากเช่นนี้ เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยเปิ่นวังจะสอนเจ้าเอง ใบหน้าหดหู่ของอี้เหลียนพลันกระจ่างขึ้นทันตา ขอพระทัยเพคะเจียโฮไม่ได้ตอบรับแต่ยามที่ถึงเวลาฝึกวรกายแกร่งก็ยืนอยู่เบื้องหน้าอี้เหลียนโจมตีเปิ่นวังให้ได้ รับสั่งเรียบนิ่งดังขึ้น นางย่อมไม่ลังเลที่จะโจมตี แต่ไม่ว่านางจะสะบัดปราณไปทางใดล้วนไม่อาจโดนแม้กระทั่งชายอาภรณ์ลวดลายพยัคฆ์ของพระองค์เลยในขณะที่ลี่หูซึ่งกระทำตนเป็นผู้เฝ้าที่ดีกลับเอ่ยเตือนด้วยน้ำเสียงขบขัน อย่าขมำเหมือนวันแรกเล่ากล่าวจบมันก็ทำเสียงขบขันในลำคออย่างพยัคฆ์สำลักน้ำนางจึงสะบัดปราณใส่ไปทีหนึ่งแต่มันกระโดดหลบได้อย่างงดงาม สุดท้ายแล้วนางก็ได้แต่นั่งหอบอยู่เบื้องหน้าท่านอ๋อง เจ้าจะไม่โดนแม้กระทั่งชายอภรณ์เปินวัง นางเงยหน้ามองเจ้าของร่างสูงที่ก้าวเข้ามาห่วยแตกจนไม่รู้จะเอ่ยคำใดหากไปสู้ในสนามรบเข้า คงตายตกภายในครึ่งเคอวาจาท่านอ๋องยังเฉียบคมแถมยังเสียดแทงใจคนดังเดิม แต่นางว่านางก็เก่งขึ้นแล้วนะ ใครใช้ให้ท่านอ๋องเก่งกาจปานนี้เล่า อีเหลียนทำหน้างอนางมองชายอภรณ์เบื้องหน้าแล้วเอื้อมมือไปคว้าทันควัน ก่อนจะขยับยิ้มกว้างเอ่ยกับผู้ที่อยู่เบื้องหน้าหม่อมฉันคว้าได้แล้วเพคะ เจียโหนิ่งงันมิใช่ว่าเขาหลบมือนางไม่พ้นแต่ไม่คิดจะหลบ ผู้ใดจะคิดว่านางจะกล้าฉกฉวยโอกาสเช่นนี้ หรือจะเป็นเขาผิดเองที่หลงลืมไปว่านางคือเจ้าอีเหลียน นางมักจะมีความดื้อดึงติดตัวตลอดเวลา